สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Sale เอ็มนะคะ วันนี้เซลเอ็มอยู่ที่โกดังเทพารักษ์บางพลีสมุทรปราการค่ะ พิมพ์เลยนะคะ ดูรถได้ที่ RDD Car Center สาขาเทพารักษ์สมุทรปราการค่ะ วันนี้เซลเอ็มพาชม Toyota Altis ค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก จี นะคะ ไปกันเร็วๆนิดนึง โอ้โห วันนี้รถเข้าเยอะมากๆเลยค่ะ แต่อยากนำเสนอคันนี้นะคะ ลูกค้ามองหา รถเก๋งขนาดกลางนะคะ รถใช้งานค่ะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งจุดหก จี ค่ะ รถยนต์ปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ก่อนตัว Minor Change นะคะ วันนี้เซลเอ็มเปิดให้เลยค่ะ ราคาพิเศษอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์แท้เลขไมล์จริงนะคะ อยู่ที่ สองแสนแปดพันหกร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตรค่ะ ดูเลขไมล์แล้วอย่าตกใจค่ะ รถทุกคันเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบนะคะ ถึงเลขไมล์เยอะแต่คันนี้สวยค่ะ ถือว่าโอเคมากๆเลยนะคะ เรียนเชิญได้เลยค่ะ ชมรถได้ที่โกดัง RDDCarCenter สาขาเทพารักษ์นะคะ เซลเอ็มยินดีให้บริการค่ะ ถึงจะเลขไมล์สองแสน รถสภาพโดยรวมถือว่าโอเคเลยนะคะ เบาะแค่ซักทำความสะอาดก็สวยแล้วค่ะ เก็บงานเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นรอยทั่วไปค่ะ รอยหินกระเด็นนะคะ เป็นธรรมดารถยนต์หมดสัญญาเช่าค่ะ แต่มั่นใจนะคะ รถเข้าศูนย์เช็คระยะตามรอบเลย ราคาสบายกระเป๋าต่างหากอีกด้วยนะคะ อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันสิบเก้า หนึ่งจุดหก จี ค่ะ กระจกเดิมโตโยต้าเลยนะคะ ป้ายภาษีค่ะจะหมดพฤษภานะคะ หกเก้า โอ้ยาวๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ รอยที่น้องของเราตรวจไว้นะคะ ก็จะปีแค่รอยพวกกลุ่มที่เป็นแบบหินกระเด็นเล็กๆเนี่ยนะคะ หากลูกค้า เอฟ ซี ของเราไม่ซีเรียส พร้อมใช้งานเลยค่ะ ขอดูเพจกันหน่อยตรงนี้นะคะ โมเดลรถนะคะ เป็นเดือนพฤษภาปี สองพันสิบเก้า ค่ะสำหรับลูกค้าซื้อเงินสดเราไม่มีบวกแวตเพิ่มแล้วนะคะ ราคานี้เลยค่ะ สำหรับจัดไฟแนนซ์เรามีไฟแนนซ์ชั้นนำรองรับนะคะ ดอกเบี้ยนะคะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ มีผ่อนตั้งแต่ สี่ ปีถึง เจ็ด ปีเลยค่ะ เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น กลิ้งกลางสัก หนึ่งชั่วโมงนะคะ เซลเอ็มมาที่นี่เลยค่ะ วันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ดูรูปรถเพิ่มเติมขอข้อมูลเพิ่มเติม แอดไลน์ได้เลยนะคะ หรือโทรกริ้งกลางได้ค่ะ วันนี้เซลเอ็มขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ